ความเฉื่อยคือความเฉื่อยเชิงหมุน ของวัตถุ นะครับ เขียนเอาตามภาษาพูดอาจารย์ง่ายๆนะโมเมนต์ความเฉื่อยคือความเฉื่อยเชิงหมุนของวัตถุ วัตถุที่โมเมนต์ความเฉื่อยมากหมุนยากกว่าวัตถุที่โมเมนต์ความเฉื่อยน้อยกว่าเสมอ วัตถุที่โมเมนต์ความเฉื่อยมากหมุนยากกว่าวัตถุที่มีโมเมนต์ความเฉื่อยน้อยกว่าเสมอ นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมีการทดลองก็คือทำกับจานที่เราเห็นด้านข้างอาจารย์นี่คือจานนะครับ อาจารย์จะหาโมเมนต์ความเฉื่อยของจาน กลมรัศมี R มวล M แล้วก็แท่งอลูมิเนียมนะครับแท่งอลูมิเนียมมวล M ยาว L นะครับตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีค่าให้ว่า M ของแท่งของจานเท่ากับเท่าไหร่ L เท่ากับเท่าไหร่ R ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นค่าแรกนะครับ ที่เราต้องคำนวณ ในตารางท้ายๆนะครับเพื่อใช้เปรียบเทียบกับค่าทดลองนั่นคือค่าทฤษฎี มาโมเมนต์ความเฉื่อยของอาจารย์ขออนุญาตถอดแว่นนะครับ โมเมนต์ความเฉื่อยอาจารย์จะใช้สัญลักษณ์ตัว I ใหญ่ หน่วยเขานะครับ กิโลกรัมเมตรกำลังสอง นะครับตัวไหนที่อาจารย์ตรวจไปแล้วไม่มีหน่วยอาจารย์จะวงไว้ให้ด้วยความปราณีตและตามด้วยลบ 0.1 นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่ามี2วัตถุนะครับอาจารย์จะหาค่าทฤษฎีของ2อันนี้ก่อนค่าทฤษฎีครับ ค่าทฤษฎีของอันแรกครับ โทษทีครับมืออาจารย์ไปโดน จานกลม มวล m ใหญ่ รัศมี R ใหญ่ เพราะฉะนั้นสูตรการหาโมเมนต์ความเฉื่อยครับ I เท่ากับ เศษ1/2 m ใหญ่ R ใหญ่กำลังสอง นะครับ อันที่สอง นะครับ การหาโมเมนต์ความเฉื่อยของ แท่งอลูมิเนียมมวล m ยาว L นะครับ อาจารย์มา ได้ I ออกมาเท่ากับ 1 ส่วน 12 m ใหญ่ L กำลังสอง เนาะ เรียบร้อย อันนี้คือค่าทฤษฎีซึ่งพวกเราจะต้องคำนวณ นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้น อาจารย์จะมาเขียนให้ว่านะครับ แต่ละตัวคืออะไรนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น m ตัวนี้คือมวลของจานนะครับ เปลี่ยนสีก่อน ส่วน R ตัว R ตัวนี้คือรัศมีจาน นะครับ M ตัวนี้ มวลของแท่ง L ตัวนี้ นะครับความยาวแท่ง นะครับ ซึ่งอาจารย์เขียนไว้ให้แล้วว่านะครับ M ของจานเนี่ยมีมวลเท่าไหร่นะครับซึ่งอาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้เลย M ของจานที่จะใช้คำนวณ มีค่าเท่ากับ 0.829 กิโลกรัม R เท่ากับนะครับ 0.175 เมตร ส่วน M ของ นะครับแท่ง M ของแท่งนะครับมี มวล 0.158 กิโลกรัม L เท่ากับ 0.73 เมตรไว้คำนวณนะครับตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์ว่าอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำเอานะ ในการคำนวณทฤษฎีเนี่ยจะต้องใช้2ตัวนี้ซึ่งอาจารย์ก็เขียนกำกับในใบรายงานผลอีกรอบหนึ่ง ในการทดลองของเรานะครับดูจากตารางเนี่ย นิสิตนะครับจะเห็นว่า อาจารย์จะทำการทดลองนะครับโดยที่อาจารย์จะทำหมุนจานกับหมุนแท่ง แล้วอาจารย์อยากทราบว่าเวลาที่จานหมุนไปที่มุม นะครับต่างๆตั้งแต่พายส่วน4 2พายส่วน4 3พายส่วน4 4พายส่วน4 5พายส่วน4ใช้เวลาในการเดินทางของจานหมุนหรือแท่งหมุนไปที่มุมต่างๆใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ละมุมอาจารย์จะวัดทั้งหมด2ซ้ำ นะครับ2ซ้ำเห็นไหมครับครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับ หลังจากนั้นอาจารย์จะหา t เฉลี่ยโดยเอา เวลาครั้งที่1ครั้งที่2ของแต่ละมุมบวกกันหาร2จะได้ t เฉลี่ย ฟังเอาเนาะหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเอา t เฉลี่ยไปยกกำลังสอง เพื่อที่จะเตรียมพล็อตกราฟ ซึ่งการทดลองของเรา นะครับตอนที่1เนี่ยอาจารย์จะใช้จาน กลม รัศมี R นะครับในการหมุน ในการทดลองของอาจารย์อาจารย์ก็อันนี้คือแบบมองแบบข้างบนนะครับ top view นะ จานกลมนะครับแล้วอาจารย์ก็จะมีเดือยไว้ตัดเซ็นเซอร์ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น R นะครับแล้วตำแหน่งนี้เนี่ยอาจารย์มาเนี่ยแสดงว่าอาจารย์วางวันไว้เฉยๆ นะครับอาจารย์วางวันไว้เฉยๆเนี่ย ความเร็วเชิงมุมนะครับโอเมก้า0นี่คือความเร็วเชิงมุมแสดงว่ามันอยู่เฉยๆมันต้องเท่ากับ0ครับหน่วยเขาคือเรเดียนต่อวินาทีณเวลาตำแหน่งนี้อาจารย์ให้ t เท่ากับ0ครับก็เริ่มนับ หลังจากนั้นอาจารย์อยากทราบว่าเมื่อตัวนี้เคลื่อนที่มานะครับถึงตำแหน่งที่อาจารย์ตั้งไว้เช่นตำแหน่งแรกคือพายส่วน4อาจารย์ก็จะมาว่าที่มุมพายส่วน4ตรงนี้อาจารย์ก็จะมีเซ็นเซอร์มานะครับที่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับเมื่อซีต้าเคลื่อนมาถึงตรงนี้มันใช้เวลาในการเคลื่อนที่มาเท่าไหร่ นิสิตก็จะจด t ตรงนี้ไป นะครับ3 2ซ้ำ นะครับซึ่งการเคลื่อนที่ของจานด้วยมุมซีต้าจะเป็นไปตามสมการนี้นะครับ ซึ่งในคู่มือผิดนะต้องแก้ให้จานนิดนึง จะเป็นไปตามนี้นะครับ ซีต้าเท่ากับโอเมก้า0 t บวกเศษ1ส่วน2อัลฟา t กำลัง2เดี๋ยวอาจารย์ค่อยบอกตัวแปรว่าอัลฟาคืออะไรนะครับ โอเมก้า0เนี่ยเท่ากับ0นะครับอาจารย์ก็แทนเข้าไปเพราะฉะนั้นสมการของพวกหนูก็จะเหลือแค่ซีต้าเท่ากับเศษ1ส่วน2อัลฟา t กำลัง2นะครับที่เราจะใช้ในวันนี้โดยที่นะครับอัลฟาคือ ความเร่งเชิงมุม ซึ่งความเร่งเชิงมุมเนี่ยหน่วยเขาคือ radians ต่อวินาทีกำลังสอง สมการที่เราจะใช้วันนี้คือสมการนี้นะครับ ในการเขียนกราฟ นะครับ ทำการทดลองทั้งหมดนะครับ มุมวะอาจารย์ลืม5มุม5มุมหลังจากนั้น นะครับเราก็จะได้ซีต้ากับ t กำลังสองออกมา หนูๆทั้งหลายก็เอาไปเขียนกราฟครับเขียนกราฟออกมาให้อาจารย์นะครับ เปลี่ยนกราฟออกมานะครับแกนนี้ก็จะเป็นซีต้าหน่วยก็จะเป็นเรเดียนส์นะครับแกนนี้ก็เป็น t กำลังสองหน่วยเป็นวินาที หนูๆเขียนกราฟลงจุด อาจารย์เจอไป2คนนะครับลากกราฟโดยที่ไม่มีจุดก็เจออาจารย์ไปโดยเฉพาะตรงนี้อาจารย์ถือว่าหนักนะครับเป็นการทุจริตไม่ซื่อสัตย์ต่อ ผลการทำแลบหรือเมคข้อมูลอาจารย์จะลบ1ทันที และอาจารย์เดาได้เลยว่าข้อมูลนั้นต้องไปลอกเพื่อนมาอาจารย์ก็ไปเสาะหาว่าลอกจากใครก็เจอและอาจารย์ก็เขียนไว้ด้วยลอกใครมานะครับตัวนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเห็นจุดกราฟลากเส้นกราฟขึ้นมานะครับตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าเป็นกราฟเส้นตรงกราฟเส้นตรงนะครับสมการเส้นตรงคือ y เท่ากับ mx บวก c แต่นี้เป็น0พอมันผ่านจุด0 0 x นะครับ t กำลังสองพอดแกน x ซีต้าพอดแกน y ครับ m ตัวนี้ไม่ใช่มวลนะครับ m คือความชันนะครับหนูๆก็จะเห็นว่า เมื่อเทียบสมการแล้ว นะครับ slope ของอาจารย์เท่ากับ1/2อัลฟา ช่วงแรกนะครับเนื่องจากว่าการทดลองการวิเคราะห์ผลของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด2 step 2ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ทั้ง2ตอนนะครับพวกเราจะต้องหาอัลฟามาให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากรู้อัลฟา อัลฟาจึงได้เท่ากับ2 คูณกับ slope นะครับนี่คือตัวแรกที่เราต้องหา นะครับ เพราะฉะนั้น ในการหา slope พวกเราต้องเลือกจุดที่อ่านง่ายในเส้นกราฟ อาจารย์บอกอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ใช้จุดกราฟมาหาความชันอาจารย์จะวงไว้ให้ในกราฟและตามไปวงในการวิเคราะห์แล้วจะตามด้วยลบ 0.5 แต่ถ้าใครไม่เขียนสามเหลี่ยมอาจารย์จะ เขียนสามเหลี่ยมให้ค่าการเขียนสามเหลี่ยมของอาจารย์มีค่าเท่ากับลบ 0.3 นะครับ อาจารย์มาอันนี้คือจุดที่1จุดที่2อันนี้แสดงว่าอันนี้คือ y 1นี่คือ x 1นี่คือ y 2นี่คือ x 2 slope มา หนูบอกสมการการหา slope ให้ป๋าสิสักคน มา ว่ามาเลยครับ บอกอาจารย์ช้าอาจารย์ก็ทำการทดลองช้านะ
Y สองลบ x
2 ลบ y 1ส่วน
Delta y ส่วน
x
ส่วน
delta x
2
x
ครับ
ลบ x 1
สองลบ x หนึ่ง
โอเค y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1บางคนก็บอกว่า delta y ส่วน delta x ก็คือตัวเดียวกันขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นเราได้มาเพราะฉะนั้นหน่วยความชันก็จะกลายเป็น โทษทีครับอาจารย์เขียน r ใหญ่ไม่ถูกต้องนะครับ เรเดียนต่อวินาทีกำลังสองนี่คือหน่วยความชันอย่าลืมเขียนหน่วยให้ป๋านะครับ ตัวนี้ หนูมาเพื่อหาอัลฟาหนูหา slope เสร็จหนูก็จับยัดมันเข้าในนี้ครับแต่อัลฟา คราวนี้มาครับ แล้วอาจารย์จะหา I จากการทดลองยังไงอาจารย์ หาค่า I จากการทดลองนะครับเป็นการวิธีการหาแบบอ้อมๆนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นแลบนี้ไม่ต้องตกใจว่า error จะขึ้นอยู่กับการเขียนกราฟนะครับเพราะข้อมูลบางจุดอาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ error เป็นไปได้ตั้งแต่0ถึง30 40 50อยู่ที่ฝีมือเรากับฝีมืออาจารย์ทำการทดลอง นะครับตัวนี้ I ของเรานะครับจะหาจากการทดลองเนี่ยอาจารย์จะหาได้จากสูตรนะครับ I เท่ากับ M G R หารด้วยอัลฟา ก็คืออัลฟาตัวนี้นั่นเองครับจับยัดเข้าไป ในนี้ อาจารย์แล้ว M เล็กมันคืออะไรเนื่องจากว่าการทดลองของเราเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมุนเองไม่ได้หมุนจานเองไม่ได้หมุนแท่งเองอาจารย์จะใช้ลูกตุ้มตัวนี้หมุนนี่คือ แรงที่หมุนลูกตุ้มเพราะฉะนั้นอาจารย์ใช้น้ำหนักนี้ถ่วงลงมาอันนี้คือ M นะครับเพราะฉะนั้น M ที่อาจารย์ใช้ตอนนี้ M เล็กนะครับจดไว้เวลาแทน นะครับ M เล็กตัวนี้เท่ากับ50กรัม แต่ในการคำนวณอาจารย์ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมเปลี่ยนให้ป๋าสิ50กรัมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมได้เท่าไหร่ครับ 0. เท่าไหร่บอกอาจารย์สิ
0.5ค่ะ
0.5 0.5 คือ500กรัมนะ
ครับ
0.
05
โอเคขอบคุณมากครับ
0.05
0.05 กิโลกรัม นะครับ ส่วน G ชื่อเต็มๆมันคือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งค่า G ตัวนี้อาจารย์จะให้เราใช้อยู่ที่ 9.8 โทษทีครับเดี๋ยวอ่านเลข 8 อาจารย์ไม่ออก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ R คืออะไร R เล็ก R เล็กก็คือนะครับ อันขออนุญาตดึงเดือยมันขึ้นนะ R เล็กก็คือตัวนี้ นะครับ แกนกลางถึงจุดแนวเชือกที่ดึงแกนกลางถึงจุดแนวเชือกที่ดึงอาจารย์วัดมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่า R เล็กนี้คืออะไร นะครับไม่ใช่รัศมีจานไม่ใช่ความยาวแท่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่ามันเป็นการหาแบบวิธีอ้อมๆเพราะฉะนั้น R เล็กอันนี้อาจารย์เอามาแล้ว เท่าไหร่นะตอน 0.0175 เมตรอาจารย์ก็ลืมต้องถามพี่นักวิทย์เอานะครับเพราะพี่เขาจะคลุกคลีเครื่องมือมากกว่าอาจารย์ ส่วนอัลฟาได้จากการทดลองครับ I นี่คือ I ทดลอง นะครับตัวนี้ได้แล้วนะ หลังจากนั้นเราได้ I ทดลองแล้วก็หาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนให้อาจารย์เพราะ I ทฤษฎีเราคำนวณจากข้างบนนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มา เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนสูตรใครจำสูตรได้บ้างครับเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนบอกป๋าสิ เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนบอกป๋าสิบอกว่าไงบ้างนะเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเท่ากับ I ทดลองลบ I ทฤษฎีใช่ไหม หารด้วยอะไรครับ
ไอทฤษฎีครับ
I ทฤษฎีใส่ค่าสมบูรณ์อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ให้ป๋านะไม่งั้นปากกาแดงป๋าไปขีดครอบไว้ให้นะ แล้วคูณด้วย100หน่วยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือตอนที่1ครับ ตอนที่2ทำการทดลองคล้ายกันครับ ตอนที่2นะครับเปลี่ยนจากจานกลมเดี๋ยวพี่วอร์มจะเปลี่ยนหลังจากนั้นก็จะเป็นแท่งอลูมิเนียมนะครับ เปลี่ยนจากจานกลมนะครับเป็นแท่งอลูมิเนียม ทำการทดลองเหมือนกันครับโดยที่อาจารย์ก็จะเปลี่ยนเป็นแท่งยาวนะครับ แท่งอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ แท่งนี้ยาว L มวล M ครับ อาจารย์เขียนให้แล้วว่ามันยาวเท่าไหร่ มวล M อาจารย์ก็หมุนที่มุมต่างๆเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นหมุนมุมต่างๆเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ค่า t กำลังสองออกมา หนูทั้งหลายวิเคราะห์เหมือนเดิมครับไปเขียนกราฟ ระหว่างซีตา เรเดียนส์กับ t กำลังสอง วินาทีกำลังสองได้กราฟออกมาเป็นกราฟเส้นตรง หาความชันเหมือนเดิมครับ สองจุดที่อ่านง่ายมาให้อาจารย์ นะครับตัวนี้ หาความชันนะครับปึ๊บอาจารย์เขียนสรุปนะเพราะมันเหมือนกับตัวข้างบน หา slope เอา slope ไปหาอัลฟานะครับเพราะฉะนั้นอัลฟาได้เท่ากับ2คูณกับ slope เมื่อได้อัลฟาเสร็จปุ๊บทำไงต่อเมื่อได้อัลฟาหนูทั้งหลายก็ไปหา I ครับหา I จากสูตรเดิมที่เราใช้คือ I เท่ากับ mgr หารด้วยอัลฟา นะครับแทนอัลฟาเข้าไปนี่คือค่าทดลองครับ นะครับตัวนี้แล้วก็เมื่อได้ค่าทดลองเสร็จปุ๊บสุดท้ายครับ ท้ายของตอนที่2ครับ หา เปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนครับ นะครับตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วครับการทดลองของอาจารย์ เพราะฉะนั้น ตัวนี้อาจารย์ขอขยายด้านขวานะครับให้มันใหญ่ขึ้น ขอโทษทีครับ อาจารย์ลดขนาดไซส์ตัวนี้ลง เอานะมาดูอาจารย์อธิบายการวิเคราะห์ผลก่อนแล้วอาจารย์ทำการทดลองพวกเราก็จะได้ ทำวิเคราะห์ได้เลยเห็นนะครับอาจารย์บอกว่านะครับตอนที่1เนี้ยจานกลมรัศมี R อาจารย์จะวัดนะครับ ว่าจานนี้เคลื่อนที่ไปที่มุมพายส่วน4 2พายส่วน4 3พายส่วน4 4พายส่วน4 5พายส่วน4ใช้เวลาไปเท่าไหร่โดยแต่ละมุมอาจารย์จะวัดทั้งหมด2ซ้ำ2ครั้งนะครับจากตาราง หนูๆทั้งหลายหา t เฉลี่ยโดยเอาเวลาทั้ง2บวกกันหาร2จะได้ t เฉลี่ยหลังจากนั้น หนูก็เอา t เฉลี่ยไปยกกำลังสองถ้าใครยกกำลังสองไม่เป็นก็เอา t เฉลี่ยคูณกับตัวของมันเองก็จะกลายเป็นยกกำลังสองคล้ายๆกับ2คูณ2ก็คือ2ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับตัวนี้หลังจากนั้นหนูก็จะได้ข้อมูลอันนี้คือซีตาโทษทีครับ เราจะเอาข้อมูลเนี่ยซีตาตัวนี้ ไปเขียนในแกน y นะครับ แกน y อาจารย์ขอยกตัวนี้มานี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ แกน x นะครับอาจารย์ก็มาเขียนนี่คือแกน y นะครับลากแกนด้วยนะครับไม่ลากแกนอาจารย์ก็หักแต้มเรา อันนี้คือซีตาหน่วยคือ radius อันนี้คือ t กำลังสองหน่วยเป็นวินาทีกำลังสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์แกน y อาจารย์แกน y เนี่ยมันเป็นพายส่วน4อาจารย์แนะเลยครับเพื่อให้มันเร็วขึ้น ให้เราแบ่งทีละ2ครับ2ช่องขึ้นเท่าๆกัน นะครับ2ช่องเนี่ยแต่ละช่องอาจารย์ให้แทนด้วย พายส่วน4 แสดงว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น2พายส่วน4 3พายส่วน4 4พายส่วน4และอันนี้ก็จะเป็น5พายส่วน4อาจารย์แล้วช่องหนึ่งล่ะอาจารย์ช่องหนึ่งเนี่ย จะเข้ากับเท่าไหร่ ช่องหนึ่งนะครับช่องหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยจะเท่ากับนะครับอาจารย์ให้คุณเขียนอย่างนี้เลยครับไม่ต้องอันนี้ทดไว้นะอาจารย์ทดไว้ให้เราเฉยๆ เขียน 0.5 แล้วตามด้วยพายส่วน4เพราะทีละครึ่งของพายส่วน4เพราะฉะนั้นตัวช่องนี้ก็จะกลายเป็น 1.5 พายส่วน4ช่องนี้ก็จะกลายเป็น 2.5 พายส่วน4อันนี้อาจารย์แบ่งให้เลยนะครับถือว่าออนไลน์อาจารย์ไม่สามารถเดินพวกเราได้ นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น 3.5 พายส่วน4ไม่ต้องลงรายละเอียดเข้าไปในนี้นะครับอันนี้ทดไว้ในใจ ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น 4.5 พายส่วน4นะครับในการเขียนกราฟครับเราเขียนเสร็จปุ๊บนะครับลงจุดเสร็จ นะครับ เราก็ มาเขียนให้อาจารย์ หนูๆทั้งหลายก็จะได้กราฟเส้นตรง ออกมานะครับต้องลงจุดนะไม่ใช่ลากเลย นะครับหลังจากนั้นเลือกจุดที่อ่านง่ายในเส้นกราฟมา2จุดหลักการนะครับโทษทีครับเมื่อกี้มืออาจารย์เบี้ยว หลักการพยายามยึดนะครับยึดแกน y ไว้ก่อนในการหาเพราะแกน y จะประมาณค่าได้ยาก เพราะฉะนั้นใช้แกน y ในการหาลากไปแล้วก็แกน x เนี่ยเป็นตัวเลขพวกคุณต้องไปแบ่งกันเองนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ นะครับหาความชันให้อาจารย์แบ่งครึ่งตัวนี้นะครับแบ่งครึ่ง ครึ่งแรกหา slope ครับ สูตรที่บอกอาจารย์คือ y 2ลบ y 1หาร x 2ลบ x 1นะครับแทนค่าหลังจากนั้นก็กดเครื่องเลขออกมา slope ของเราก็จะได้หน่วย แกน y หารด้วยหน่วยแกน x radius ต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อได้ slope เสร็จปุ๊บนะครับตัวถัดไปข้างล่างอาจารย์อยากได้ว่าอัลฟาเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอัลฟาของหนูหาได้จากสูตร2คูณกับ slope หลังจากนั้นหนูแทนค่าแล้วก็กดเครื่องคิดเลขตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะได้หน่วยเดียวกับ slope คือ radius ต่อวินาทีกำลังสอง เอาค่าอัลฟาที่ได้ตรงนี้นะครับมาเขียนตรงนี้ให้อาจารย์ นะครับพร้อมหน่วยนะครับถ้าไม่มีหน่วยอาจารย์ก็ตามไปวงเราด้วย นะครับตัวโค้งข้างบนตัวข้างบนนี้หนูๆทั้งหลายเห็นนะครับตรงนี้คือการสูตรที่คำนวณหา I จากทฤษฎีของจานกลม M อาจารย์ก็เขียนไว้ให้แล้ว R อาจารย์ก็เขียนไว้ให้แล้วคงจะแทนค่าไม่ผิดเพราะฉะนั้นอันดับแรกในการคำนวณตรงนี้นะ พวกเราก็จะต้องเขียนให้อาจารย์ก่อนว่า I เท่ากับสูตรไหน เศษ1ส่วน2 m r กำลังสองหลังจากนั้นแทนค่าหลังจากนั้นกดเครื่องคิดเลข เพราะฉะนั้น I หน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อเมตรกำลังสอง นะครับ ส่วนด้านล่าง I ทดลอง I ทดลองคำนวณจากสูตรไหน I เท่ากับนะครับ M โทษทีครับ M G R เล็กหารด้วยอัลฟา หนูก็อัลฟามาแทน M เล็กแทนเข้าไป G ก็แทนเข้าไปที่จะกำหนดให้ R เล็กแทนเข้าไป แทนค่า กดเครื่องคิดเลขหน่วยออกมาคล้ายกันกิโลกรัมเมตรกำลังสอง นะครับ ตัวข้างล่างนะครับก็หาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนสูตรหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนคือ I ทดลองลบ I ทฤษฎี หารด้วย I โทษทีครับ มืออาจารย์เอาใหม่ มัน ก็จะเขียนเลขทำไมI ทดลองลบ I ทฤษฎีหารด้วย I ทฤษฎีแล้วก็คูณด้วย100แทนค่าให้อาจารย์นะครับและตามด้วยตัวเลขและหน่วยมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเขียนสมการแล้วเท่ากับตัวเลขเลยเจออาจารย์ลบ 0.5 เพราะไม่แสดงวิธีทำ นะครับเสร็จแล้วครับตอนที่1ตอนที่2ก็ทำการทดลองเหมือนเดิมครับนะครับตอนที่2นะครับเปลี่ยนจากจานกลมเป็นแท่งอลูมิเนียมแล้วก็จะได้ซีต้ากับ t กำลังสองออกมาเขียนกราฟเหมือนเดิมครับ นะครับซีต้าหน่วยเรเดียนส์ t กำลังสองวินาทีกำลังสอง ได้กราฟเส้นตรง นะครับหนูมาหา slope ก่อน แล้วหาอัลฟาจาก2คูณกับ slope นะครับหลังจากนั้นเอาอัลฟาที่ได้นะครับมาเขียนตรงนี้ให้อาจารย์พร้อมหน่วย นะครับหลังจากนั้นหา โมเมนต์ความเฉื่อย นะครับตรงนี้จากค่าทฤษฎี ซึ่งต้องเขียนสมการก็คือ I เท่ากับ1ส่วน12 m ใหญ่ L กำลังสองเอาค่าไปแทนหลายคนแทนผิดนะครับ 3-4 คนเมื่อวานอาจารย์หักแต้มไป ได้เท่าไหร่หน่วยก็กิโลกรัมเมตรกำลังสองนะครับตัวนี้เหมือนกัน ส่วน I นะครับ I ทดลองครับหาได้สูตรเดิมคือ MRG หารด้วยอัลฟา นะครับได้มาหน่วยก็คือกิโลกรัมเมตรกำลังสอง หลังจากนั้นได้ I ทฤษฎี I ทดลองแล้วหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนให้อาจารย์ว่าเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็สรุปผลครับหลักการสรุปผลที่อาจารย์เขียนไว้ให้ นะครับทำอะไรวันนี้เล่าคร่าวๆว่าทำอะไรคิดจำลองตัวเองว่าตอนที่อาจารย์ทำคือตัวเราเองทำว่าทำอะไรได้อะไรบ้าง นะครับได้อะไรบ้างเนี่ยก็คือผลที่สำคัญเพราะฉะนั้นครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ไอ้สรุปไอ้โมเมนต์ความเฉื่อยทดลองอะครับหาค่าไอทฤษฎีหรือเปล่าครับอาจารย์ ที่เป็น I เท่ากับ MGR หรือ MRG นะครับสรุปมันเป็นอะไรครับอาจารย์
I เท่ากับ MRG หารด้วยอัลฟานี่คือ I ทดลองครับ
ทำไมอันก่อนนะทำไมอันก่อนอาจารย์เขียน MGR ครับหรือมันสลับกันได้ใช่ไหมครับ
การคูณมีคุณสมบัติการสลับตำแหน่งครับ
แล้วสมการที่แท้จริงมันคืออะไรครับอาจารย์
ก็ได้ทั้งหมดครับทั้ง MRG กับ MGR ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
อาจารย์ถามเอาความชัวร์2คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ
ได้แปดครับ
4คูณ2ครับ
ได้แปดครับ
แสดงว่าการคูณมีคุณสมบัติการสลับตำแหน่งใช่หรือไม่ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณถามเลยครับไม่ต้องซีเรียสนะครับอ้าวและอาจารย์พูดถึงไซส์อะไรนี่ <laughs> อาจารย์ขอโทษ
สรุปวิจารณ์ผลการทดลองครับอาจารย์
เอามาครับทำอะไรอาจารย์อธิบายไปแล้วเล่าคร่าวๆได้อะไรเนี่ยแสดงว่าวันนี้เราต้องจดค่าสำคัญให้อาจารย์ในสรุปได้ค่าที่สำคัญวันนี้เน้นเลยนะก็จะมี slope เมื่อเขียนกราฟแล้วได้ slope และได้อัลฟาได้อัลฟาเสร็จได้ I เสร็จก็คือหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนสิ่งที่อาจารย์ต้องมีในสรุปเมื่อมีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนแล้วเราต้องมาวิจารณ์ผล ว่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนี้เกิดความคลาดเคลื่อนเพราะอะไรต้องสังเกตจากตอนที่อาจารย์ทำการทดลองและเราต้องคิดว่าเอออาจารย์ทำการทดลองแล้วมันน่าจะคลาดเคลื่อนเพราะอะไร นะครับตรงนี้เห็นอาจารย์เน้นนะครับ อาจารย์จะตรวจเฉพาะปากกาวาดรูปด้วยดินสอนะครับใครที่เขียนดินสอมาก็เจออาจารย์หักแต้มไปตามระเบียบ ตรงนี้สงสัยอะไรไหมครับ ถ้าไม่สงสัยครับว่ามา
เขียนกะ เขียนกราฟนี่ด้วยดินสอได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ โอเคนะ โอเคนะครับ อ๋อมีจุดหนึ่งที่อาจารย์ลืม กราฟสองกราฟมันต้องมีชื่อ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนชื่อกราฟให้อาจารย์ด้วย นะครับชื่อกราฟมันชื่ออะไร นะครับตัวนี้เขียนเลยนะครับทั้งสองอันอาจารย์ลืมเองเมื่อกี้มาครับ